สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ YarenLifestyle วิถีแม่บ้านตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนยาเรนจะมาแจ้งข่าวดีนะคะ ทุกคนยาเรนได้รับสัญชาติของตุรกีแล้วนะคะเย้ <laughs> ถ้าใครนะคะได้ติดตามที่เพจนะคะ วิถีแม่บ้านตุรกีนะคะ ก็จะรู้นะคะว่ายาเรนได้สัญชาติตุรกีแล้วก็ถ่ายบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตรประชาชนนะคะ ทุกคนดีใจมากๆเลยนะคะ เกือบหนึ่งปีนะคะที่รอคอยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในช่วงแชร์ประสบการณ์นะคะ ทุกคนแล้วก็มาเล่าแชร์สิ่งต่างๆที่ยาเรนทำนะคะ หลังจากที่ยาเรนได้ ผ่านการนะคะผ่านการขอสัญชาติเรียบร้อยนะคะ ว่ายาเรนต้องทำอะไรบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ทุกคน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทุกคน สามีของยาเรนนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะคะ เดือนที่แล้วเนาะ สามีของยาเรนนะคะ ก็ได้ไปเช็คนะคะในเว็บไซต์ที่ทุกคนนะคะจะมีรหัสในการเช็คอยู่แล้วนะคะ ใครที่ไปขอสัญชาตินะคะ มีรหัสสำหรับการเช็คนะคะ ว่าตอนนี้เอกสารเรา ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วผ่านหรือยังนะคะ สามีก็ได้เช็คแล้วก็มันก็ขึ้นว่ายาเรนเนี่ยผ่านนะคะ ผ่านการขอสัญชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มันตรงกับวันเสาร์นะคะ ทุกคนเราก็เลยไม่สามารถไป ติดต่อหน่วยงานในตัวจังหวัดได้นะคะ ดังนั้นเราก็รอไปวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็คือมันก็จะตรงกับวันจันทร์นะคะ ทุกคน ซึ่งในวันจันทร์ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ โทรนะคะมาแจ้งว่าเราได้ผ่านการขอสัญชาตินะคะ แล้วก็เชิญนะคะ ให้ไปในตัวจังหวัดนะคะไปที่สถานที่นะคะที่เราไปยื่นการขอสัญชาตินะคะ ทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าเป็นที่ไหนเนาะตรงนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะโทรเรียกให้ไป เพื่อไปเซ็นเอกสารนะคะ เอกสารก็จะมีอยู่สองแผ่นนะคะ ทุกคนเอกสารสำหรับเซ็นชื่อนะคะของเราคนเดียวนะคะ สามีไม่ได้เซ็นนะคะ ใบหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่จะเก็บไว้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราติดตัวเอากลับมานะคะ เพื่อที่จะไปขอทำการทำบัตรประชาชนนะคะ
ตอนนี้เรามาที่ว่าการแล้วนะคะ <laughs> ระหว่างทางนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็โทรมานะคะว่าให้เรามา เซ็นเอกสารนะคะ <laughs> ดีใจมากเลยทุกคนนี่สามีก็ตื่นเต้นมากนะคะ รอมานานหลายเดือนนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็น บรรยากาศนะคะ เรามาตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงสิบนาทีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันจันทร์นะ วันแรกของสัปดาห์นะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะให้ทำยังไงอะไรนะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ แล้วก็รออยู่หน้าห้องนะคะ เจ้าหน้าที่ให้รอหน้าห้องนะคะ เขากำลังทำเอกสารให้เราอยู่นะคะ คุณสามี Kocacığım, nasıl hissettin?
Sen nasıl hissettin? Sen söylemen lazım.
Çok mutluyum.
Ya.
Hem de heyecanlıyım.
Aynen.
คนตอนนี้ก็ได้เอกสารมาแล้วค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เซ็นเอกสารสองแผ่นนะคะ ลายเซ็นของเราคนเดียว นะคะ
Hayırlı olsun yani.
Teşekkür ederim นี่นะ คะก็จะเป็น
Artık bir Türksün.
เอกสารนะคะที่เราจะเอาไปให้ที่อำเภอที่ยาเรนอาศัยอยู่นะคะสำหรับการทำบัตรประชาชนตุรกีนะทุกคนนะดีใจมากเลย
นะคะซึ่งหลังจากที่ยาเรนกลับมานะคะในเขตที่ยาเรนอยู่นะคะก็จะได้ไปติดต่อทำขอบัตรเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปขอบัตรประชาชนนะคะทุกคนจะต้องเสียค่าทำบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะสามสิบราคาสามสิบลีรานะคะทุกคน สามารถไปเสียที่ธนาคารหรือผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะเว็บไซต์เดี๋ยวยาเรนขึ้นให้ดูนะคะว่าเป็นเว็บไซต์ ชื่อว่าอะไรนะคะส่วนถ้าใครจ่ายไม่เป็นหรือทำไม่เป็นนะคะผ่านเว็บไซต์ก็ไปที่ธนาคารได้เลยค่ะง่ายๆนะคะไปแจ้งธนาคารนะคะว่าเราจะมาเสียค่าทำบัตรนะคะแต่ว่าต้องเอาเอกสารตัวนั้นติดตัวไปด้วยนะคะเอกสารตัวนั้นจะมีเลขบัตรประชาชน ของเรานะคะมานะคะดังนั้นเวลาไปเสียก็จะต้องใช้เลขบัตรตัวนะคะ ตัวนั้นนะคะเอาติดตัวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะยาเรนอาจจะค่อนข้างพูดผิดพูดถูกหรือว่าพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าตอนนี้ยาเรนมีปัญหาเกี่ยวกับฟันนะคะหน้าออกจะบวมๆหน่อยนะคะยังไม่ได้เป็นหาหมอเลยนะคะตอนนี้ปวดฟันนะคะ โอเคค่ะนอกเรื่องออกไปแล้วนะคะมาต่อกันนะคะนั่นแหละค่ะก็หลังจากที่จ่ายค่าทำค่าทำบัตรเสร็จเรียบร้อยนะคะถึงจะได้ไปทำบัตรประชาชนนะคะ การไปทำบัตรประชาชนก็ใช้เอกสารที่เราติดตัวมานะคะจากเจ้าหน้าที่ให้มานะคะหนึ่งแผ่นนะคะจากนั้นก็จะเป็นรูปนะคะสำหรับทำบัตรประชาชนยาเลนใช้รูปเดิมนะคะรูปทุกคนรูปเดิมตั้งแต่ตอนที่ไปขอวีซ่านะคะใช้รูปเดิมเลยค่ะไม่ได้ไปถ่ายใหม่แต่ถ้าสำหรับใครที่จะต้องไปถ่ายใหม่ก็บอกที่ร้านได้ค่ะว่าถ่ายรูปสำหรับทำบัตรประชาชนนะคะใช้แค่แผ่นเดียวเองค่ะรูปนะคะจากนั้นก็ไปค่ะไปถ่ายบัตรประชาชนให้สามีพาไปนะคะง่ายๆนะคะไม่มีอะไรมากก็ไปเอ่อแล้วก็ให้รูปเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือปกติค่ะจากนั้นก็รอประมาณ สองถึงสาม วันนะคะบัตรประชาชนก็มาถึงที่บ้านเรานะคะทุกคน เหมือนยาเรนได้ยินเสียงลูกสาวเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะไปเคลียร์กับลูกสาวเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะหลังจากที่ถ่ายบัตรเสร็จแล้วนะคะทุกคน ใครจะรอให้บัตรประชาชนมาก่อนก็ได้นะคะหรือไม่รอก็ได้นะคะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องไปที่ อิเชอิเชมูดูรูหรือเปล่านะ ถ้ายาเรนออกเสียงไม่ผิดนะคะทุกคนเดี๋ยวยาเรนขึ้นชื่อให้ดูตรงนี้นะคะ เผื่อยาเรนออกเสียงเรียกผิดนะคะ ทุกคนเราจะต้องไปตรงนั้นนะคะ ทุกคนเพื่อไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ให้เขาโอนถ่ายข้อมูลเรื่องอการฉีดวัคซีนนะคะในแอป e n a เอนาบึตนะคะเอนาบึตนะคะ ที่จะมีการฉีดวัคซีนของเราข้อมูลของเรานะคะ เข็มที่หนึ่งเข็มที่สองหรือใครฉีดกี่เข็มแล้วก็ว่าไปนะคะ คือข้อมูลมันจะต้องโอนไปอ่าโอนไปใน อีกบัตรประจำประจำตัวของเรานะคะ เพราะว่ามันจะมีเลขบัตรนะคะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราจะต้องไปแจ้งนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันไม่โอนอัตโนมัตินะคะ ทุกคนอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ในปีที่ผ่านๆมาอาจจะไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีโควิดออกมานะคะ แต่ว่าตัวนี้ มันเป็นข้อมูลใหม่เลยนะคะ ทุกคนจะต้องทำนะคะ ทุกคนยาเรนก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็จะมีเอกสารนะคะที่เรามีติดตัวมาแล้วนะคะหนึ่งใบตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะคะ ที่ยาเรนเล่าไปนะคะเอกสารใบนั้นนะคะ แล้วก็ข้อมูลในอ่าในแอปนะแอปสีเขียวนะคะที่ยาเรนเรียกเดี๋ยวขึ้นรูปแอปให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจเนาะแอปสีเขียวนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆทุกคนรู้กันนะคะ ก็จะต้อง save ตัว H code ของเรานะคะทุกคนแล้วก็มีพาสปอร์ตนะคะ ทุกคนวัคซีนพาสปอร์ตนะคะในแอปที่เราสามารถทำได้นะคะ เอาไปปริ้นนะคะที่ร้านนะคะ เอาไปปริ้นออกมาแผ่นหนึ่งนะคะ เป็นเอกสารนะคะออกมา แล้วก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ ตัวนั้นก็ save นะคะ หรือว่าถ่ายรูปไว้ก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็รหัสรหัส ของเรานะคะ รหัส เลข H code ของเราต้อง save ไว้นะคะ เตรียมให้พร้อมนะทุกคน เพราะว่าข้อมูลพวกนี้นะคะ มันจะโดนลบทิ้งนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เตรียมให้พร้อมก่อนที่จะไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ หรือถ้าใครไม่เข้าใจจะไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปเล่ารายละเอียดให้เขาฟังก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะคะ แต่ยาเรนเตรียมไปแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะ เตรียมไปก็ไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าตอนนี้คือเราอ่ะเอ่อได้สัญชาติตุรกีได้บัตรประชาชนนะคะ ตุรกีแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะเอาข้อมูลเดิมนะคะ มาใส่ในตัวอ่าตัว ตัวข้อมูลใหม่นะคะ มาใส่ตัวใหม่ของเรานะคะ ดังนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาอธิบายนะคะว่าเราควรทำยังไงนะคะ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ชมนะคะ ว่าเราค่อนข้างเตรียมข้อมูลมามาครบเลยนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้สามีพาไปทำนะคะจะง่ายที่สุดเพราะว่าถ้าเราไปเราอาจจะพูดคุยไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน เพราะยาเรนก็ไปกับสามีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นทุกอย่างมันก็เลยจะค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าคนตุรกีเขาคุยกันเองนะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เตรียมก็จะมีประมาณนี้นะ แค่ไปแล้วก็บอกเขาแค่นั้นค่ะว่าเราต้องการโอนถ่ายข้อมูลเดิมมาคะมาใส่ตัวใหม่นะคะ ในเลขรหัสไปนะคะ แค่นั้นเองเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไม่กี่วันข้อมูลก็จะโอนเข้ามานะคะ แต่ตัวนี้สำคัญต้องไปทำนะคะ ทุกคนออพอหลังจากนั้นนะคะ พอเรา ได้บัตรประชาชนมาแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการโอนถ่ายข้อมูล การไปหาหมอการเข้าโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่เราแต่งงานมาอยู่ตุรกีนะคะ ข้อมูลข้อมูลเดิมนะคะที่มีอยู่นะโอนถ่ายเข้าตัวใหม่ของเรานะคะ โดยเราจะต้องไปหา คุณหมอประจำครอบครัวนะคะก็ก็คือ Aile Hekim นะคะ ที่ Sağlık Ocağı นะคะก็คือสถานีอนามัยนะคะ ไปหาคุณหมอครอบครัวนะคะ แล้วก็ไปบอกเขาเหมือนอย่างที่เราเคยบอกเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เราทำไปข้างต้นนะคะ ทุกคนก็คือไปหาคุณหมอว่าตอนนี้เราได้บัตรประชาชนแล้วเรียบร้อยนะคะ อยากโอนถ่ายข้อมูลนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะเป็นพวกบัตรประชาชนนะคะเลขบัตรประชาชนแล้วก็ข้อมูลตัวเดิมนะคะ เลขบัตรตัวเดิมของเรานะคะ จะเรียกว่าวีซ่าแต่งงานก็ได้นะคะ ที่เราใช้นะคะตัวบัตรตัวเดิมแล้วก็บัตรตัวใหม่นะคะ ไปหาคุณหมอเดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีทำของเขานะคะ แค่นั้นเองค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอไปอีกสักประมาณสองวันหรือสามวันเดี๋ยวข้อมูลมันก็จะโอนถ่ายนะคะ แต่ว่าต้องไปแจ้งการเปลี่ยนให้คุณหมอช่วยนะคะ ค่ะแล้วก็อันต่อไปนะคะที่ทุกคนจะต้องเช็คก็คือเรื่องประกันสุขภาพนะคะ ทุกคนประกันสุขภาพที่เราใช้ร่วมกับสามีนะคะ จะต้องโทรเช็คนะคะ ประกันสุขภาพว่ามันอัปเดตข้อมูลอัตโนมัติหรือเปล่านะคะ ทุกคนอย่างยาแดงก็ให้สามีนะคะ โทรเช็คนะคะว่ามันอัปเดตข้อมูลอัตโนมัติไหมเราสามารถใช้ประกันร่วมกับสามีได้เหมือนเดิมใช่ไหมเพราะว่า หลังที่จากหลังจากที่เราได้สัญชาติใช่ไหมคะเลขบัตรเปลี่ยนใหม่นะคะ ชื่อของยาเรนก็เปลี่ยนใหม่นะคะ จากไทยเป็นชื่อภาษาตุรกีนะคะ ซึ่งเช็คข้อมูลทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ชื่อของเราโอนถ่ายมาเป็นชื่อของเราตัวใหม่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องประกัน แต่ก็จะมีปัญหานิดหน่อย มันก็เป็นปัญหาทางด้านเอ่อ เอ่อน่าจะเป็น ทางฐานข้อมูลของตุรกีนะคะ เรื่องประกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ยาเรนจะเอามาเล่าให้ฟังแต่ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสคิดมากนะคะเป็นเป็นข้อมูลที่ยาเรนรับมาจากสามีนะคะ ก็คือตอนนั้นสามีเข้าไปเช็คนะคะในเว็บไซต์นะคะ มันขึ้นมาว่าของยาเรนเนี่ยมีปัญหาคือไม่ได้จ่ายค่าประกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วยาเรนเดินทางมาอยู่ที่ตุรกีก็คือ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ซึ่งข้อมูลมันไม่ตรงแต่เอาจริงๆเราก็ได้ไปหาเจ้าหน้าที่นะคะ ทุกคนนะ หลังจากที่โทรถามแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำให้ไปสถานที่เอ่อยาเรนจำไม่ได้เดี๋ยวยาเรนขึ้นชื่อให้ดูนะคะ ว่ายาเรนไปตรงไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไปนะคะ แล้วก็เออเราเช็คในระบบมันเป็นแบบนี้ว่าเราไม่ได้จ่ายค่าประกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันน่าจะเป็นการผิดพลาดของระบบนะคะ ทุกคนหลังจากเช็คก็ได้พบว่าช่วงปี สองพันสิบสอง นะคะ ที่ตุรกีนะคะมีกฎใหม่นะคะ เรื่องประกันสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนว่าคนตุรกีทุกคนจะต้องมีอะไรทำสักอย่างยาเรนก็ไม่ได้ถามรายละเอียดนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้สำคัญมากสำหรับเรานะคะ ก็เลยระบบนะคะ มันก็เลยจะเริ่มต้นให้เราใหม่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่ เป็นคนตุรกีนะคะมันจะเริ่มจากปี สองพันสิบสอง นะคะ เหมือนเป็นเริ่มการจ่ายประกันหรืออะไรไม่รู้อะค่ะทุกคนดังนั้นข้อมูลมันเพิ่งโอนถ่ายใหม่มันก็เลยทำให้ชื่อเราไปค้างอยู่ปี สองพันสิบสอง ว่าเราไม่ได้จ่ายค่าประกันนะคะทุกคนแต่หลังจากนั้นนะคะไม่ไม่กี่วันนะคะข้อมูลมันจะค่อยๆอัปเดตใหม่นะคะซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เพื่อความแน่นอนจะต้องนะคะไปเช็คข้อมูลนะคะโทรถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าประกันของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะคะที่ใช้ร่วมกับสามีนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้นะคะที่ยาเรนจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะยาเรนคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลที่ ค่อนข้าง มีประโยชน์เลยนะคะทุกคนว่าหลังจากที่เราได้บัตรแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะถือมาถือว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์นะคะทุกคนข้อมูลใหม่นะคะของปี ปีนี้เลยนะคะที่ยาเรนเพิ่งทำมานะคะใหม่ๆเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงนะคะช่วยกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็ช่วยช่วยกดติดตามนะที่ช่องของยาเรนด้วยนะคะคลิปนี้อาจจะพูดผิดพูดถูกไปหน่อยนะคะทุกคนหรือว่าถ้าถ้าเกิดว่าสับสนหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะทุกคนสามารถคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวยาเรนจะมาอธิบายให้ฟังก็ได้นะคะมีอะไรถามเข้ามาได้เลยค่ะยาเรนยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกคนยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะคลิปนี้ยาเรนลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย